สวัสดีครับ พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนนะครับบ่ว่าจะเป็นลูกๆหลานๆนะครับ ที่เขามาเบิงที่เขามาหาความรู้เรื่องการเกษตรนะครับ ลุงสมคิดก็ห่างหายไปนานนานพอสมควรครับ อ่าติดภารกิจหลายๆอย่างนะครับก็บ่ได้ ค่อยได้มาเฮ็ดคลิปปานใด คลิปนี้ลุงสมคิดสิมาเว้าเรื่องการเฮ็ดเกษตรนะครับ ให้มันอยู่รอด โดยความเป็นห่วงพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆนะครับ โดยที่รวบรวมอ่าคอมเมนต์นะครับ ที่พี่น้องก็ยังหลงทาง หลายนะครับหลงทาง ว่าการเกษตรที่มันอยู่รอดเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิอยู่รอดนะครับ ก็เป็นประสบการณ์เด้อพี่น้องเด้อประสบการณ์ที่ลุงสมคิดสิมาเว้าสู่ฟังนะครับ เป็นข้อห้าม ข้อห้ามในการจะมาเฮ็ดเกษตรนะครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิอยู่รอดล่ะห้ามคิดแบบใด นะครับ การคิดแบบนั้นคือหลงทาง นะครับ การเฮ็ดเกษตรจะให้มันอยู่รอดเด้อพี่น้องเด้อลุงสมคิดก็พยายามบอกนะพยายามบอกมาหลายคลิปแล้วนะครับ การเฮ็ดให้มันอยู่รอดคือ เราต้องรู้จักสร้างมูลค่า ผลผลิตที่เราปลูก สร้างมูลค่าแบบใดบัดนี้ <coughs> ข้อยก็สร้างอยู่เดะข้อยปลูกแล้วข้อยก็ให้คนมาซื้อข้อยก็สร้างมูลค่าอยู่มันก็มีรายได้อยู่ แล้วก็ พากันจ่มว่าเฮ็ดแล้วก็แฮ่งเฮ็ดแฮ่งจนนะครับ ยิ่งทำยิ่งจน ยิ่งทำยิ่งขาดทุน เพราะว่าเรา บ่ได้สร้างมูลค่าที่แท้จริงนะครับ ในการเฮ็ดเกษตร การสร้างมูลค่าที่แท้จริง คือของที่เราปลูกเนี่ย เราต้องเราต้องรู้จักเอาไปขายให้มันได้ราคาที่สูงที่สุดนะครับ เท่าที่สิสูงได้ เฮ็ดจั่งใดคือสิได้สูงที่สุดบาด กรณีในลุงสมคิดเนี่ยครับ ก็จะปลูกเองนะครับพี่น้องแล้วก็เอาไปขายเอง เอาไปขายเอง มันสิได้ราคาสูง เพราะว่าเป็นหยังคือได้ราคาสูงบัด เราขายปลีกพี่น้อง พี่น้องไปเบิ่งอ่าไปย่างตลาดเนาะตลาดสดนะครับก็ไปสังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ่าอย่างถั่วฝักยาวนี่ครับสิบบาทมันก็จะนิดเดียวแม่นบ่อืมอันนี้ถั่วพูจังซี้สิบบาทก็น้อยเดียว บวบงู ลุงก็ปลูกผสมผสานเนาะมีมีหลายๆอย่างอะที่เคยแนะนำไปหลายคลิปแล้ว ลุงเอามาสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยการอ่าขายปลีกเองนะครับ ขายปลีกเองปลูกผสมผสานหลายๆอย่างขายปลีกเองแล้วเราจะได้ราคาที่สูงนะครับ ได้ราคาที่เฮาอยู่รอด <coughs> โทษทีนะครับ กรณีคนที่เฮ็ดไร่นาสวนผสมหรือว่าอ่าโคกหนองนาครับเพิ่นสิปลูกกล้วยปลูกหยังหยังซี้ครับ อันนั้นก็สามารถอยู่ได้นะครับ สามารถที่เราจะอยู่ได้ โดยการทำเกษตรมันจะมีหลายๆแขนงหลายๆแบบแล้วแต่เราจะชอบแบบไหนนะครับ โดยการสร้างมูลค่าในการปลูกกล้วยเอาสมมุติเราปลูกกล้วยเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกกล้วยจะได้มันจะอยู่รอดบัด ขายหวีละห้าบาทอยู่ได้บ่ อยู่บ่ได้แม่นบ่หวีละสิบบาทอยู่ได้บ่ก็อยู่บ่ได้ขาดทุน แต่บางคนปลูกแล้วก็ขายหวีละห้าบาทอยู่ตลอดชีวิตก็ยังมี เพราะว่าเราบ่รู้จักสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับ ในการปลูก สร้างมูลค่าเพิ่มหนึ่งคือเอาไปขายปลีกเอง สองรู้จักแปรรูปนะครับ แปรรูปแบบใดบัดนี้อย่างกล้วยนี่เอาไปแปรรูปเฮ็ดได้หลายหลายชนิดแรงนะครับ เอาไปฉาบ แล้วก็เฮ็ดแพ็กเกจงามๆส่งอาจจะเป็นสินค้าโอท็อปหรือว่าในกรณีครับมันสุกหำหาเอ่ยสุกจนอ่า เอิ้นว่าสุกงอมอ่าสุกงอมแล้วก็เอาไปตากนะครับ เป็นกล้วยตากที่มีรสหอมหวาน แล้วก็ อ่าวิธีการเฮ็ดแพ็กเกจ สวยๆงามๆรู้จักวิธีการขายเอง การขายโดยอ่าออนไลน์หรือขายหยังก็ช่างนะครับแล้วแต่ความสามารถและแต่การถนัดของไผของมัน นั่นเขาเอิ้นว่าการอ่าการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับ ผลิตผลที่เราปลูกนะครับ ข้อห้ามอันแรกคือสิมาเฮ็ดเกษตรนี่คือห้ามคิดว่าเรามาเฮ็ดแล้วมันจะรวย <coughs> อ่ะโทษทีนะครับ สุขภาพบ่ค่อยดีลุงสมคิดนะครับ ไอนะครับ บ่มีทางรวยนะครับ การเฮ็ดเกษตรนี่รวยยากอยู่พี่น้องลุงสมคิดก็เฮ็ด เฮ็ดมาหลายแล้วก็ยังบ่ทันรวย แต่เรามีรายได้ที่ยั่งยืนนะครับ สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ สบายๆ อยากมีรายได้เดือนละสี่ห้าหมื่นมีได้มีแน่นอน คันย่างนำก้นลุงสมคิดนะครับ มีแน่นอน แต่บ่รวยดอกนะครับ ไม่รวยครับ แต่สามารถ อยู่แบบพอเพียงอยู่แบบมีความสุขในการทำเกษตรได้ แต่ต้องมีความขยันมีวินัยนะครับ นั่นแหละข้อแรกอย่าคิดว่าสิรวยนะพี่น้องเด้อ ลูกหลานก็สร้างคันสิมาเฮ็ดเกษตร คิดว่าจะมาทำแล้วเราจะรวย ไม่มีทางนะครับ แต่เราสามารถที่จะ มีรถยนต์คันละเจ็ดแปดแสนคันละล้านขับอย่างคนอื่นไหมผ่อนงวดรถเดือนละหมื่นทำได้ไหมทำได้สบายนะครับ ถ้าเรามีวินัย ถ้าเรามีความขยัน สามารถที่จะมีเงินสร้างบ้านสวยๆอย่างคนอื่นไหมมีได้แน่นอนครับ แต่บ่รวยดอก ผมบอกเลยบ่รวยนะครับ ยังไม่ถึงกับคำว่ารวย แต่พอมีพอกิน สามารถใช้ชีวิตแบบพอเพียงโดยมีความสุขในบรรทัดฐานที่การบ่ฟุ้งเฟ้อนะครับ เฮ็ดได้แน่นอนนะครับ ถ้าผู้ใด มักเดินทางเส้นนี้นะครับ แต่อย่าคิดว่าสิรวยเด้อพี่น้องเด้อบ่รวยดอก แต่พออยู่พอกินนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ การเฮ็ดเกษตรเนี่ยอย่าคิดว่าการเฮ็ดเกษตร มันสบายๆ จะอยู่กับธรรมชาติอยู่กับสวนมีความสุขเดินชมสวนอะไรประมาณนี้นะครับ ชิลๆอันนี้ก็อย่าคิดเด้อพี่น้องเด้อเป็นข้อที่สอง การเฮ็ดเกษตรบ่ได้สบายพี่น้อง การเฮ็ดเกษตรนี่ลำบาก แต่เราจะมีความสุข แบบใดคือ ถ้าเราฮักการเกษตร เราก็จะมีความสุข แต่ถ้าคิดไว้เลยตั้งแต่มื้อมาเฮ็ดว่า มันจะสบาย มันจะมีความสุขเว้ย มันจะอิหยังประมาณนี้ล่ะคิดวางไว้ห้ามคิดเด็ดขาดนะครับสองข้อนี้ ห้าม คิดเด็ดขาดก่อนจะมาลงมือเฮ็ดเกษตร ผู้ที่เฮ็ดแล้วหรือผู้กำลังสิเฮ็ด ขอให้ตระหนักตรงนี้ไว้ ครับ
วิธีการเฮ็ดเกษตรนะครับของลุงสมคิด ที่ให้มันอยู่รอดก็คือพยายามปลูกให้หลายๆชนิดเข้าไว้นะครับปลูกอย่างละน้อยนะครับพี่น้อง ลุงสมคิดจะบ่ปลูกหลายนะครับแต่ละชนิด การคำนวณวิธีการว่าเราจะปลูกส่ำใดก็ขึ้นอยู่กับอ่า กำลังการซื้อของลูกค้าของเรานะครับตอนเริ่มต้นลุงก็จะเฮ็ดน้อยๆนะครับชนิดละ นิดเดียวนะครับพอเริ่มมีลูกค้านะครับพอเริ่มมีลูกค้าแล้วเราก็จะ อ่าขยายออกไปทีละน้อยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการเฮ็ดเกษตรนะครับต้องมีความขยันหมั่นเพียรนะครับการดูแลเอาใจใส่ทุกๆรายละเอียดนะครับ ต้องบ่มองข้ามในสิ่งเล็กๆน้อยๆ เรื่องกำจัดวัชพืชการดูแลพรวนดินนะครับ รดน้ำให้สม่ำเสมอ การให้อาหารนะครับต่อพืชนะครับ ก็ต้องศึกษา อ่าด้วยประสบการณ์ที่เราเฮ็ดนั่นล่ะพี่น้อง เฮ็ดไปนำนะครับประสบการณ์ก็สิสอนเราไปนำ เราก็จะค่อยๆเก่งขึ้นไปเรื่อยนะครับ ลุงสมคิดจะปลูกหลากหลายแล้วก็เอาไปขายเองคือเคยแนะนำพี่น้องไปหลายคลิปแล้วนะครับเราสิได้ราคาที่สูง นะครับในราคาที่เราอยู่รอด เราก็สิเข้าสู่กระบวนการนะครับเฮ็ดเกษตรให้อยู่รอดแบบยั่งยืนได้เองโดยอัตโนมัตินะครับพี่น้อง ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์ให้พี่น้องลูกหลานนะครับที่เขามาศึกษาหาความรู้เรื่องเกษตรบ่หลายก็น้อยนะครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงเด้อครับเบิดสุผู้สุคนคิดสิ่งใดก็หวังสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาสวัสดีครับ